สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมครับเราจะพูดถึงนะครับวันจันทร์ก็แน่นอนครับทุกช็อตเด็ดนะครับของ Toyota ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับและอาทิตย์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นมีคู่เด็ดคุณผู้ชมครับศึกแห่งอีสานนครราชสีมาทีมที่ขึ้นชื่อว่ามีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจที่บ้านมากที่สุดจะโชว์ฟอร์มเด็ดแค่ไหนเมื่อต้องเจอกับจ่าฝูงบุรีรัมย์ทุกช็อตเด็ด จัดไปแม่นแล้ว แฟนๆ สามหมื่นหกพัน บวกๆที่โคราชครับส้มกันทั้งสนามนะฮะจ่าฝูงบุรีรัมย์ในชุดขาวเปิดฉาก สิบเจ็ด นาทีครับสราวุธมาสุกง้างและวอลเล่ตัวจี๊ดวัย ยี่สิบห้า จัดไปเต็มๆ โอ้โห บุรีรัมย์ว่าไงครับธีราทรบุญมาทันชนคานครับคุณผู้ชมครับ โอโคราชยังนำอยู่นะฮะเข้าครึ่งหลังสุชาวนุชนุ่มคานอีกแล้วสองคานคุณผู้ชมครับแต่ก่อนจบเกม สิบสาม นาทีดราม่าสุดท้ายสิทธิโชคกันหนูกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ครับจบเกมตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบุรีรัมย์ยังนำเป็นจ่าฝูงส่วนโคราชอยู่ที่สิบชิวๆยังบอเมิด มีอีกคุณผู้ชมครับเพราะพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลจะมาเมืองไทยนะฮะจะเจอกับทางด้านของ True All Stars นอกจากจะเป็นการสานฝันแฟนหงให้เป็นจริงแล้วยังเป็นการให้โอกาสสานฝันเด็กพันคนให้เป็นจริง เน้นๆศึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะมีสองช็อตเด็ดที่จะทำให้เด็กๆที่ชอบฟุตบอลฟินสุดๆครับเพราะงานนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์ให้โอกาสเด็กแบบจัดเต็มในโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาส Just Believe in Your Dreams ให้โอกาสน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งพัน คนจากทุกภาคของไทยมาชมเกมติดขอบสนามยิ่งไปกว่านั้นก่อนเกมจะเริ่มนะครับจะมีนักเรียนตชดหนึ่งร้อยแปดสิบคนร่วมกิจกรรมฟุตบอลคลินิกเพื่อเรียนรู้เทคนิคการเป็นนักบอลแข้งเทพกับโค้ชและนักเตะลิเวอร์พูลในตำนานเพื่อให้เด็กไทยก้าวไกลสู่บอลโลกพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับ confirm แล้วนะครับมาแน่ๆฮะจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมที่เพิ่งขึ้นปกคู่กับเลโอเนลเมสซี่นะครับอาดัมลาลาน่ากองกลางค่าตัว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทและมาร์ตินสเกอร์เทลกองหลังจอมบูที่เพิ่งต่อสัญญากับทีมไปอีกสามปีทุกช็อตเด็ดจาก True Super Trophy ที่ลิเวอร์พูลดวลแข้งเทพ True All Stars เราจะจัดเต็มจัดไป